ไม่ใช่เข้าใจหุ้น
ครับพี่ตอนนี้
ไม่ใช่เข้าใจงบแต่เราก็ต้องเข้าใจธุรกิจว่าธุรกิจนี้เนี่ย
mix เมื่อเช้านี้ซ่อมเพิ่มนะ
จะโตไปในระยะยาวมีโหมด
ตอนนี้ test ไว้อยู่
ทุกอย่าง
ตัวนี้ก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดแล้ว
อาจจะให้
สไลด์ใหม่หมดทุกช่องแล้ว
ว่าที่ขยายแล้ว
นะตัวนี้เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดนี่สไลด์เก่ามัน
บริหารไม่ดีก็ต้อง อันนี้สำคัญมากเลย
เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดทุกช่อง
เราต้องเข้าใจในรายละเอียดความ
เมื่อวานเปิด test ได้สักพักก็มันมีเสียง
ที่อยู่ใน management
ช็อตฝั่ง
ด้วยเราถึงจะมั่นใจได้
L ฝั่งนี้นะตามน่าจะตามที่พี่แจ้งอาการไว้
ถ้าเรา ไม่เข้าใจ management เราไม่เข้าใจ detail ของ
อยู่ๆช็อตเดือดออกมาตื ดตืดตืดตืดเงี้ย
ผมมั่นใจไม่ได้เลยว่าธุรกิจนี้
เมื่อเช้าเช็คซ่อมก็
ต่อให้ story มันดีขนาดไหน product มันดีขนาดไหนถ้าผมไปดูการบริหารไม่ดีผมไม่ลงทุน
เช็คเจอ IC เสีย 2ตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
IC ช็อต2ตัว
เราต้องเข้าใจธุรกิจและเห็นว่าธุรกิจนี้จะโตอย่างละเอียดเหมือนเราทำเองและเห็นว่าธุรกิจนี้จะโต
ตอนนี้เปิด test ไม่ได้สักชั่วโมงแล้ว ไม่เป็นนะแต่ว่าเดี๋ยว เปิดเช็คให้แน่ใจ
ไปในระยะยาวโดยที่ยังไม่สะท้อนในงบเลย
สัก 4-5 ชั่วโมงเปิดฟังทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อมี
ดูงบไม่เห็นเลยนะ
อะไรตัวอื่นมีปัญหา
อันนี้จะกำไรมากที่สุด
แล้วเดี๋ยวผมแจ้งพี่อีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวผม
ถ้าสะท้อน ในงบไปแล้วบางส่วน
จะบอกว่าเดี๋ยวจะเปิด test ไว้ทั้งวันนะวันนี้
มีกำไรแล้วเห็นแล้วบางส่วนอาจจะเริ่มดีละปี 2ปีเราก็ต้องไปซื้อแพงขึ้น
สักครึ่งวันก็ได้ประมาณนั้น ปกติเปิดแป๊บเดียวก็เป็นละ
เราต้องไปซื้อแพงขึ้น
นี่เปิดมาสักชั่วโมงแล้วยังไม่เป็นเลย
ถ้าโชว์ในงบแล้ว3ปี 5ปีต่อเนื่องกำไรโตตลอด
ทุกช่องใช้ได้ปกติ output ใช้ได้ปกติแล้วก็
ไม่ต้องซื้อละ
ไอ้ที่พี่บอกว่าเอฟเฟ
มันเต็มมูลค่า
กไม่ออกนะตอนนี้
มันยากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็
จะ test ให้ดู นะอันนี้เอฟเฟกออกอะ
ข้างหลัง
โชว์ว่าสัญญาณเข้าเอฟเฟกนี้เนาะ
จริงๆมอง
อันนี้ไม่เปิด
จุดอ่อนที่สุดคือเราเรียนรู้ที่เราคิด
อันนี้เปิดเอฟเฟกออกปกติ
เรา ถ้า
ไอ้ที่ไม่ออกตอนแรกอะ มันตรงเนี้ยสวิตช์ตัวเนี้ยพี่กดสวิตช์ตัวนี้มาแล้วกดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บ
หลักเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองกราฟข้างหน้าให้ออก
เอฟเฟกหายแล้วเห็นไหม
โดยไม่เรียนรู้ย้อนหลัง
เนี่ย ตัวนี้มันจะส่งมันจะเลือกส่งว่าจะส่งไป
ทำไงเดี๋ยวค่อยว่า แต่เดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังคลิปได้กราฟซ้อนกราฟ
aux หรือส่งไป main นะ
จำได้ไหมที่คุณแม่
ถ้าไม่กดคือส่งไป main
เพราะว่า
ถ้ากดปุ๊บ
เดี๋ยวมี
ส่งไป aux เลย
แต่ว่าเรา
ตัวนี้
ให้เห็น
แล้วก็ออกไม่ออกขึ้นอยู่กับ volume 2 ตัวนี้ด้วย2ตัวนี้
ความ ว่าการมองย้อนหลังมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ว่าจะในกราฟ
เอฟเฟกนะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยไม่ออกเห็นไหม ถ้าเปิดหมดเลยตัวนี้
แต่ว่าเวลาเรามองกราฟแบบที่ใช้ใน
แต่ตัวนี้ไม่ได้เปิด ก็ไม่ออกเห็นปะ
ทาง
งั้น
เทคนิคมาตรฐาน เราจะดูว่า
2ตัวเนี่ยต้องเปิดไว้ด้วย
กราฟ
ตัวเนี้ย
จาก
เป็น main ของชุดนี้
ว่ากราฟ
ตัวนี้แนะนำให้เปิดสุดไปเลย
ประกอบการ
แล้วก็ชุดนี้
เราจะดูประมาณจุดที่มันคล้ายๆกัน
เป็น aux เข้าเอฟเฟกเหมือนกันตัวนี้ก็เปิดสุดไปเลย
ไอ้จุด
ครับเราจะได้
ในอดีตนะ
ปล่อยตัวนี้น้อยๆไม่ต้องปล่อยตัวนี้เยอะมากนะ
เยอะหรือลงแล้วเราก็คิดว่า
เนี่ย พอไม่ปล่อยตัวนี้เยอะมากปุ๊บเวลาเราเปิด gain ไม่เยอะเนี่ย
เกิดซ้ำหลายครั้งยิ่งชัดมากยิ่งเห็น
เปิด gain ไม่เยอะเราสามารถเร่งตัวนี้เยอะได้ มันก็จะไปเข้าเอฟเฟก
ยิ่ง เกิดซ้ำหลายครั้ง
ได้ในระดับที่ใช้งานได้เนาะ
ก็คือทฤษฎีผลประโยชน์
โอเค
ถึงบอกว่าการ